สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ วันนี้จอยจะทำน้ำพริก คล้ายๆน้ำพริกปลาทูแหละจ้ะ อันนี้น้ำพริกปลาซาบะรมควันเนาะ จอยก็จะมีนี่จ้ะ จะให้ดู จอยซื้อปลาซาบะแบบนี้มาเลยจ้ะ ที่เขาอบแล้วนะเพื่อนๆ อบรมควันมาแล้วจ้ะนะ มันสะดวกนะ มันก็ก้างก็ไม่ค่อยมีนะ จอยก็จะใช้ปลาซาบะรมควันนี่แหละจ้ะ แทนปลาทูนะ แทนปลาทูนึ่งบ้านเรานะ ใครมีปลาทูนึ่งก็ใส่ปลาทูนึ่งหรือปลาอย่างอื่นก็ได้จ้ะนะ จอยก็จะใช้ปลาซาบะแทน ปลาซาบะรมควันนะ ของอังกฤษเนี่ย มันจะมีรสชาติเค็มๆอยู่แล้วเพื่อนๆนะ ตอนที่เราไปตำน้ำพริกอะ อย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลาเยอะ จอยจะใส่แต่น้ำปลาร้านะเพื่อนๆนะ แล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนนะ จอยจะใช้ 3 แพ็คจ้ะ ทำน้ำพริก เขาเรียกน้ำพริกปลาทู อันนี้น้ำพริกปลาซาบะจ้ะนะ แล้วก็พริก จอยจะใช้พริกหยวกที่จอยเก็บมาจากสวนจอยเนาะ จอยจะใช้พริกหยวกแทนจ้ะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเผ็ดสำหรับจอย ถ้าเพื่อนๆจะใช้พริกขี้หนูสดเขียวแดงได้เลยจ้ะนะ จะสีเขียวก็ได้ สีแดงก็ได้เนาะ มีพริกแบบไหนก็ใช้พริกแบบนั้นจ้ะ จอยจะใช้พริกหยวกแทนจ้ะ พริกหนุ่มนี่แหละเนาะ พริกหยวกพริกหนุ่มนี่แหละ ใช้ตัวเนี้ยแทนพริกขี้หนูจ้ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ดดีไงนะ ถ้าเผ็ดแล้วเดี๋ยวจอยกินไม่ได้นะ ช่วงนี้เริ่มสำออยตั้งแต่เป็นโรคไอ้แก๊สเนี่ยนะ รู้สึกสำออยมาก มันไม่สำออยหรอก มันกินไม่ได้ แล้วก็ใส่หอมลงไปจ้ะนะ หอมหัวใหญ่ก็ได้ ไม่มีหอมแดงบ้านเราก็ใช้หอมหัวใหญ่แทนจ้ะนะ จอยไปห้างมันไม่มีชะเลาะหอมเล็กๆของเขา หอมแขกมันไม่มีจ้ะ จอยก็เลยต้องใช้หอมใหญ่แทน จอยก็ไม่ได้เพิ่งมาใช้นะเพื่อนๆ อันไหนถ้าอะไรขาดที่อังกฤษอ่ะ จอยก็ใช้ไอ้อย่างเงี้ยแทนจ้ะนะ มีหอมเล็กก็ใช้หอมเล็ก มีหอมใหญ่ก็ใช้หอมใหญ่จ้ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะนะ กระเทียมจอยก็ใส่ มีอะไรก็ใส่ลงไปจะดัดแปลงไปเนาะ มันก็ทำสุกมาแล้วมันก็เป็นอาหารนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวจอยจะไอ้นี่ก่อน จอยจะหั่นพริกจ้ะนะ หั่นพริกเพื่อจะไอ้นี่ เพื่อจะอบเอาจ้ะนะ จอยจะอบเอา มันจะได้แบบไอ้นี่ มันจะได้ไม่เกะกะจ้ะ คิดนานเพื่อนๆ แต่เช้าเกิน ก็จะมีหอมจ้ะนะหอมหัวใหญ่ กระเทียมเอาใส่ลงไปเลยจ้ะ ในเตาอบ แสบตาเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอกหั่นหอมมาแสบตา เอาพริกใส่ลงไปเลยจ้ะนี่พริกที่ว่าจอยหั่นไปละ ใส่ลงไป อบนะเพื่อนๆนะไม่อบไม่ได้ เอาไปคั่วมันก็แบบมันไม่เหมือนย่างนึกภาพออกไหม มันไม่เหมือนย่างจ้ะ ตอนนี้จอยก็จะแกะปลาจ้ะนะแกะปลา ปลาซาบะนี่แหละ นี่เขาเรียกมาโครมาเคอร์อะไรนี่อย่างประมาณนี้เพื่อนๆนะ มันจะรมควันเสร็จแล้วมันก็เหมือนย่างอะจ้ะนะ ประมาณนี้ เอาหนังออกจ้ะลอกหนังเขาออกนะเนี่ยลอกหนัง ลอกหนังเขาออก เพราะปลาอบแล้วเนี่ยมันจะมีรสชาติเค็มๆจ้ะนะไม่ต้องไปเติมอะไรมากมาย แล้วก็บี้บี้อย่างงี้จ้ะนะ ต้องบี้ด้วยจ้ะถ้าไม่บี้เดี๋ยวมันจะไม่ ตอนไปตำมันจะไม่ละเอียดจ้ะนะ ส่วนใหญ่จอยก็จะใช้ปลาประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลาซาบงปลาซาบะ นะ ปลาทูน่ากระป๋องอะไรเงี้ยมาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะนะแต่ส่วนใหญ่อะ จอยจะใช้ปลาซาบะมาตำน้ำพริกจ้ะน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าอะไรเงี้ย น้องจอยก็จะตำสูตรอีสานบ้านเราใส่น้ำปลาร้านะเพื่อนๆนะ เนี่ยเอาหนังออกจ้ะหนังเราไม่ต้องการ จอยจะใช้3แพ็คจ้ะนะทำเยอะ ทำที่นึงจอยก็จะเก็บใส่ถุงนะแล้วก็แช่ช่องฟิตเอาไว้จ้ะอยากจะกินก็ให้เขาละลาย แต่น้ำปลาร้าใครไม่มีน้ำปลาร้าแบบขวดสำเร็จรูปก็หล่นน้ำปลาร้าเอาเองนะเพื่อนๆนะซื้อปลาร้ามาก็มาต้มน้ำปลาร้านะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ จอยอยู่อังกฤษ คือจะต้อง ใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปจ้ะ เพื่อนๆกินยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นจ้ะนะ ชอบยี่ห้อไหนอย่างเงี้ย ชอบยี่ห้ออะไรง่ายๆฮะ ก็ใช้ยี่ห้อนั้นจ้ะ จอยชอบจอยติดของเต๋านะแซบอินเตอร์มหาสารคามจ้ะไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆถามจอยไง ว่าจอยใช้น้ำปลาร้าอะไร กินน้ำปลาร้าอะไรเลยตอบเอาไว้ในคลิปเลยจ้ะนะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งตอบตามคอมเมนต์เพื่อนๆอันไหนพูดไปแล้วก็คือได้รับรู้กันไปทุกคนอะนะ เนี่ยจ้ะ มันต้องแบบก็เหมือนเราทำปลาทูนั่นแหละจ้ะ นะปลาทูแต่ว่าเราไม่ได้มาลอกหนังออกไงหนังเขามันบาง หนังปลาไอ้นี่มันหนาจ้ะแล้วมันเยอะ มาอ้าวอย่างเงี้ย แต่ว่าสูตรและแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะบางทีอ่ะจอยก็ใส่มะเขือเทศจ้ะนะย่างมะเขือเทศนะ ย่างมะเขือเทศไปด้วย อบมะเขือเทศอะจ้ะ อบมะเขือเทศอบเห็ดนะเห็ดที่เราจะกินอะใส่ลงไปด้วย แต่ว่าจอย อยากจะกินแบบ อย่างนี้จ้ะถ้าใส่มะเขือเทศมันจะเสียเร็วไง มันต้องกินแบบให้หมดเร็วๆอะทีนี้จอยจะทำเก็บไว้ในช่องฟิตจอยก็เลยต้องแบบ เอาแค่ปลากับพริกจ้ะแล้วก็หอมหัวใหญ่หอมนั่นแหละหอมอะไรก็ได้ แล้วก็กระเทียมแค่นั้นจ้ะ น้ำปลาร้าผงชูรส แล้วก็น้ำร้อนคอยเติมจ้ะนะเพราะว่ามันถ้ามันเค็มจากน้ำปลาร้าแล้วแล้วก็ปลาเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วให้เติมน้ำอุ่นอ่ะจ้ะน้ำ ตำจ้ะ ตำปลาก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวค่อยเอาพริกใส่ทีหลังจ้ะพริกกับมะเขือไอ้ พวกหอมใส่ทีหลัง เดี๋ยวมันจะไม่มุ่น มันจะไม่ละเอียดจ้ะ ตำค่อนข้างยากหน่อยเนื้อปลามันเยอะจ้ะ เอาพริกออกจากเตาจ้ะ อบไม่ต้องถึงกับไหม้นะเพื่อนๆนะ เอาประมาณนี้จ้ะ นี่เอาประมาณนี้นะไม่ให้แบบไอ้นี่เกินไปไหม้เกินไปจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะไม่ต้องรอให้เย็น ใส่เห็ด ถ้าย่างเห็ดใส่ด้วยก็จะอร่อยจ้ะนะ เห็ดที่อังกฤษเนี่ยจ้ะ จอยเรียกไม่ถูก จอยไม่รู้นะว่าเห็ดเขาเห็ดชื่อเห็ดอะไรเพื่อนๆนะ เรียกไม่ถูก กินเป็นอย่างเดียวจ้ะ แต่เรียกไม่ถูก เห็ดตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะอ่านไม่ออกเลยไม่รู้ ถ้าอ่านออกก็จะบอกอยู่จ้ะนะ อันนี้มันอ่านไม่ออกไง อันนี้หอมจ้ะ หอมใหญ่กับกระเทียมใส่ลงไป ที่จอยใส่หอมใหญ่เพราะว่าจอยไม่มีหอมแดงนะเพื่อนๆนะ หอมแดงหรือหอมแขกอะหอมเล็กๆอะหัวเล็กอะไม่มีไง จอยก็ใช้หอมหัวใหญ่แทนจ้ะ มันจะได้มีรส มันจะได้มีกลิ่นหอมของหอมกับกระเทียมไง ใส่ไปให้หมดจะเสียดาย อยู่เมืองนอกต้องรู้จักดัดแปลงในการกินจ้ะนะ มีอะไรที่แบบเอามาใช้แทนกันได้ก็หามาทำจ้ะ ไม่ใช่รอแต่แบบไทยเป๊ะไทยเป๊ะไม่ใช่จ้ะเพื่อนนะ อยู่ที่นี่มันต้องแบบเรียนรู้ที่จะหาแบบอะไรมาดัดแปลงจ้ะ ค่อยๆตำจ้ะนะ ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะนะ ชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป จอยไม่ตำพริกให้มันแหลกมากนะเพื่อนๆนะ ไม่ชอบให้มันแหลกละเอียดมาก ให้มันเป็นมีกากกากกากใยอะจ้ะ น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ลงไป หอมน้ำปลาร้าเพื่อนๆเอ้ยหอมหอมอยากให้มีน้ำตัดเค็มสักหน่อยก็ใส่น้ำร้อนลงไปจ้ะน้ำอุ่นน้ำร้อนลงไป ใส่ประมาณนี้ตามไป ง่ายๆจ้ะนะ แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้ะนะบางทีเพื่อนๆบอกโอ้ทำไมพริกยังเป็นชิ้นเป็นอันจอยชอบพริกแบบนี้อย่างนี้เลยจ้ะไม่ต้องให้มันละเอียดมากมาย ให้มันมีกินแล้วก็ให้มันมีแบบว่าเราเคี้ยวด้วยนะถ้าน้ำยังไม่พอก็ใส่เพิ่มจ้ะนี่ใส่เพิ่มไป เพราะว่าปลามันจะเค็มอยู่แล้วไงนะ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกนิดนึง นี่แหละจ้ะ ปลาซาบะ ปลาซาบะ น้ำพริกปลาซาบะน้ำปลาร้าจ้ะ ไม่ชอบกินน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือแทนจ้ะ นี่ เสร็จแล้วจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะ ทำทีละเยอะๆ จ้ะ กะละมังนึงเลยเพื่อนๆ กะละมังใหญ่พอสมควร นี่จ้ะนะ น้ำพริกปลาร้าจ้ะ น้ำพริกปลาซาบะปลาร้าเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ รสชาติไม่เผ็ดนะ ใครที่ว่าไม่กินรสชาติ ไม่กินน้ำพริกที่เผ็ดก็ไปหาซื้อพริกหยวกบ้านเราหรือพริกหนุ่มจ้ะนะ เพื่อนๆ ก็ถามเขาดูนะ ถามแม่ค้าเขาขายผักเขาจะรู้อยู่เนาะว่าพริกอันไหนเผ็ดไม่เผ็ด แต่ถ้าพริกขี้หนูเนี่ยเพื่อนๆ รับรองเผ็ดแน่จ้ะนะ ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆ ก็ใช้อย่างนั้น เหมือนจอย จอยกินเผ็ดไม่ได้ช่วงนี้เนาะ จอยก็จะทำประมาณนี้จ้ะนะ ทำประมาณนี้ นี่ก็แบ่งใส่ในช่องฟรีซเอาไว้ด้วยจ้ะนะ หน้าหนาวจอยก็สามารถนำมากินได้ อันนี้คือการถนอมผักและอาหารของจอยเนาะเพื่อนๆ นะ อันนี้คือในครัวบ้านจอย จอยจะทำอย่างนี้นะทุกปี จอยก็จะเก็บพริกแล้วก็มาทำน้ำพริกหนุ่มมั่งนะ ทำน้ำพริกหนุ่ม ทำน้ำพริกปลาร้าปลาซาบะนะ แล้วก็ใส่ในช่องแข็ง ตอนเราจะกินเราก็มาให้มันละลายจ้ะนะ ให้มันละลายแล้วเราก็มากินจ้ะ ประมาณนี้ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย